แล้ววันนี้คือเรารวมเรารวมคณะ
บุ๋มก็ต้องนั่งฝั่งนู้นนะ
อันนี้ก่อน อันดับแรกก่อน
บุ๋มก็นั่งฝั่งนู้น
กองมนตรีตอนนี้เปลี่ยนเป็นอะไรนะ
วริศวริศ
วลิต
สันสันวลิต
วลิตอะไร สันวริศ
เออ
สั่นวริศยังไม่สั่นอีกเลย
เออสันวลิต
ปากเกินดิเดี๋ยวก่อนทีละคน สันวลิตชานนท์
นัทชานนท์
นัชชานนท์อ่า แล้วก็บุรุษอีกหนึ่งใครนะรายงานตัวด้วยอ้วน
ทวีเกียรติ
มีเกียรติครับมาแล้วครับ
อะไร อ้วนทวีเกียรติมาแล้วครับ ดูมันถือซ่อมเนี่ยอีเจวิลดีๆนี่เองอ้าวคนที่สามฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลน้องนุชค่ะ
เอ้ ยเจนุชไอคนที่สี่อ้าวไม่ใช่สี่ครึ่งเอ้ยสามครึ่งไอ้
นี่สี่
มาสามคืออาคายค่ะชื่ออะไรคะ
ของเนอะ เอ อ ไออ้อมไปไหนอะ
ชื่ออะไรคะ
หาย
อ้อมหาย
ไอออมไปทำย
เอองั้นเราก็เราแนะนำตัวตัวเองด้วย บุ๋ม จารุวรรณเราเล็กที่แรกเปล่าวะผู้หญิงอะ เราเล็กที่แรกใช่ไหม
เอ็ด อาคนเดียวครับ
เราต่อจากอ้วนเนาะ
อืม ก็
ำ
เออ
ต่อเลย
มึงยังจำกันได้เหรอ
แล้วก็ไอ้นุชต่อจากเราอ่ะจำได้จำได้
ใช่ใช่
พออ้วนปุ๊บแล้วต้องมาเราทันทีเตรียมสะดุ้งได้
เออ พลอยบุ๋มกับกูแน่นอน
แน่นอนเลยวันนี้นี่ค่ะอาหารนะคะนี่แกงส้ม
ฝีมือใครฝีมือใครอันนี้ฝีมือใคร
ซื้ออันนี้ซื้อใช่ไหม
มือออม มือออมทำ
อ่ะ
เอานะโอเค
กูเป็นคนเด็ดไอ้นี่
เอาโอเค
แม่งอยากอยากมีส่วนร่วมเองมั้ง
ทอดทอดไข่ใช่ไหมอ๋อมีส่วนร่วมนิดนึง
แล้วกูก็เป็นคนสับไอ้นี่
เอออะไรที่แกทำมั่ง
ขอบอกขอบอก
กูเตรียมเครื่องไอ้อ้อม
อะไร
ขอขอบอกหน่อย
ปรุง
อะไร
กับข้าวเนี่ยหน้าตาสวยมากแต่แต่ว่ายังไม่ต้องไปเราเราไม่ต้องไปเปิดร้านนะ
เออ นะทำไมเจ๊ง
เจ๊ เจ๊พูดเจ๊
ไอ้อ้วนมันพูดอ้วนแม่งพูดไม่มีไม่ไม่อยู่ถนอมน้ำใจเพื่อนเลยบอกว่าพวกมึงอย่าเปิดร้านเลยดีกว่า
อ่ะอาหารหน้าตาโอเคอาหารหน้าตาโอเคโอเคโอเคหน้าตาโอเค
เอาโอเคนะ แกกินหรือยัง
ไปกิน
ชิมหรือ
แกชิมทำไม
แล้ว
ยัง
กินแล้ว
ชิมทำไมมะม่วงเนี่ยแกชิมทำไมเขาต้องชิมนี่ปลาด้วย
อ๋อ
เออ
ไอ้บ้า
เอา
ไม่รู้เรื่อง
แกชิมแต่มะม่วงไอ้
กูดู
รู้ไหม
บ้านี่
จานกุ้งไหม
เพื่อนทอด
จานจานกุ้งไหม
ก็กูเห็น
อะไรโก้งไม่เห็นจาน
จานจาน
จานเอาจานอ๋ออ๋อ
บอกว่ามึงไม่ใช่จานแล้วนะเห็นไหมนะ
หัวหน้าท่านหัวหน้าหัวหน้ากงบอกเอาจานจานพูดดีๆหน่อยเดี๋ยวไม่มีแฟนหาแฟนไม่ได้นะเนี่ยอืมหัวหน้าหัวหน้าทำทุกอย่าง
นี่หัวหน้านะครับหัวหน้า เออหัวหน้าเฮีย
ทำตั้งแต่
หัวหน้าไม่เที่ยวอะไรไม่รู้
ผู้จัดการยันพานลง
หัวหน้าหัวหัวหน้าบ้าแล้วเรื่องใช้ลูกน้องลูกน้องก็ไม่ทำอ่ะก็ไม่ทำเอง
กูบอกไม่ทำกูทำเองดีกว่า
โอ้ยปวดหัวกับหัวหน้ากูเนี่ย
ไอ้อย่างนี้มาฉีกกันจะมามาเผากันจะ
สงสารท่าน
ก็มันไม่ทำเราก็ต้องทำ
เออ
อ๋อโอเค
โอเคทำเถอะทำเถอะ
ไม่ทำได้ไหม
หัวหน้าเป็นหัวหน้า
ไม่ได้ไงเป็น
ไม่ได้เหรอ
เออแล้วก็
เป็นหัวหน้าก็ต้องรับผิดชอบ
ก็เป็นก็เป็นหัวหน้าเขาไงแต่ใช้ลูกน้องก็แล้วลูกน้องไม่ทำ
อ๋อ ใช้ลูกน้องไม่ทำ
ไม่ทำกูทำเอง ไม่ได้ไม่ทำกูทำเอง
อ๋อใช้แล้วไม่ทำแล้วทำไงเออไม่ทำก็ไม่ทำกูทำเองก็ได้ใช่ไหม
ปวดหัวหัวหน้าเลย
กับข้าวหน้าตาน่ากินนี่อันนี้ผมจัดมาไม่ได้ทำนะจัดมาให้เฉยๆ
ก็ไม่มีใครมามีเนี่ยมีแค่นี้ใช่ไหมอ่ะกินแค่นี้นะพอ
อืม เดี๋ยวเขาตามมาเดี๋ยวน้องตามมาเดี๋ยวไอ้แมงเดี๋ยวไอ้แมงก็ไปรับทีหลัง
อ๋อไอ้ที่ป๊อปมัน
เราก็เอาแค่นี้แหละ
เรากินให้หมดก่อนเราค่อยไปรับไอ้แมงนะ
เออใช่เดี๋ยวเรากินให้หมดก่อนไงแล้วค่อยไปรับแมง <laughs> มันจะโกรธแน่ๆเลย
แล้วมันมาทำไม
ไปรับมันทำไม
กินมันแล้วไปรับมันมาทำไม
อันนี้ปลาอะไรวะ ปลานึ่งมะนาวอันนี้หมูทอดนี่บุ๋มทำแต่เมื่อวานนะ
ปั้นมะนาว
อันนี้อันนี้เป็นเนื้อไอ้นุชอันนี้เป็นเนื้อไอ้นุช
โอ้ยเร็ว
อันนี้เนื้อ
ไอ้นี่เฉือนนี่โอ้โหนี่เฉือนออกไปแล้วเหรอ
เสือไปห้ากิโล
อร่อยมากเลยมาเยอะนะเนี่ย
ลอยลอยลอย ลอยลอยลอย
อืม
อร่อย
อร่อยไอ้ไหมไหมอ้วนยอมรับแหม
ลอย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 หมดนี่แหละ
เอาอร่อยหมดนี่แหละเอา
แต่
ถ้าอร่อยอย่างเดียวมึงกินอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ต้องกิน
ไหนเมื่อกี้บอกฉันไม่พวกฉันไม่ต้องเปิดร้าน
อร่อยไงสำหรับกูคนเดียวนี่แหละ เอาไปไหนไม่ไม่ต้องเปิดร้าน
ไอ้บุ๋ม ไอ้อ้วนมันเคยกินโหดกว่านี้ว่ามันกินยำผัดมาม่ากูได้ไหม
อะไรวะ แหมแกพูดอย่างนี้ปุ๊บดิฉันไม่ต้องเลยสงสารมันเลยอ่ะ
ไปบุ๋ม
นี่โชคดีที่มันไม่ได้ไปเรียนด้วย
เพื่อนจะต้อง
ทำไมอ่ะ
เพื่อนไปกินผัดมาม่าบ้านฉัน
เออทำไมอ่ะ
เพื่อนไอ้คนไอ้เอ๋
เออ
อุ๊ยมันไม่เปรี้ยวแล้วมันไม่เปรี้ยวเลยเอ๊ะหัวน้ำส้มใส่ชูใส่
ใส่แป้งใส่ใส่
กูก็ผัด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 คนไอ้อ้วนเป็นยังไงบ้างเช่นเป็นไงบ้างเออเปรี้ยว
เปรี้ยวเงี้ยมันไม่เปรี้ยวไงใส่ครึ่งขวดไอ้ต้นตีน
ผัดมาม่าบ้านแกเหรอเอาน้ำส้มสายชูใส่เป็นครึ่งขวด
มันบอกไม่เปรี้ยว
เออ
ไม่เปรี้ยวเหรอ
แล้วเพื่อนทุกคน
อ่ะแล้วมันหมดไหมแล้วกิน
มะนาวไม่มีมะนาว
แล้วฉันมีฉันมีไอ้เป้มีอ้วนมีเอ๋สี่คน
ไม่แล้วมันกินหมดไหม ตกลงมาม่าจาน
หมด
หมด
นั้นหมดอ๋อเหรอ
หมดมันก็ต้องเพราะมันไม่มีอะไรจะกิน
ไม่ได้ฉันกิน
ยังไงก็ต้องกินมันนำมาแล้วก็ต้องกิน
โอ้ยฉันโชคดีมากเลยที่ฉันแยกตัว ฉันโชคดีมากเลยที่ฉันไม่ได้ไปเรียนกับพวกแก
หนูเอาปลาไหมลูก
เออแล้วช่วงแล้วช่วงนั้นไปไปเรียนที่ไหนอ่ะ
ปลาไหมลูก
ช่วงนั้นเราเรียนอยู่ลาลีไง
โพธาราม
เขาเรียนเมืองโบราณ
โพลามเออพอเราจบที่ตลาดสำรองเราก็บินตรงเลยลงโพลาม <laughs> ใช่
บินลงตรงลงโพธาราม
บินตรงไปโพลามเลย
ไปลูกจะได้ฉลาดลูกฉลาดเหมือนแม่
เราก็ถือว่าเราโชคดีเราโชคดีมาก
อยู่แม่ง เอาเอาเอา
สุกสุก
โอ
ไปจะได้ฉลาด
้
บังคับสุก
เหมือนแม่ลูก
เอาบังคับสุกครับ
บังคับสุก
ครับสุกครับเอากุ้งครับ
บังคับสุก กงหม่ำข้าวดีกว่าเดี๋ยวตัก
นี่ชื่ออะไร
น้องเนมน้องเนม
ให้
น้องเนมใช่ไหมคะ
ตักยางกินข้าวยัง
ใช่ปะ
เดี๋ยวดูแลกงหน่อย
เคยเคยเคยเห็นแม่ตอนสาวๆยัง
งวดหน้ากงจะเลี้ยงใช่ไหม
มีมีเขามีรูปอยู่
เคยเห็นปะเคยเห็นปะ
ไม่รู้แหละบุ๋มก็จะมาช่วงที่กงว่างอุ้ย
สวยปะ ฮะ
เพราะว่าถ้ากงไม่ว่างบุ๋มก็จะไม่มาเฮ้ยแต่จะว่าไปแล้วเนี่ยพอหลัง
แน่ใจเลยไหม
เดี๋ยวตบอ่ะ
จากวันนี้ฉันก็ไม่ว่างแล้วว่ะยาวเลย
ไปไหนอ่ะ
ทำงานวัดจะดิแก
อ๋อ
ฉันจะบวชละ
ทำไมมึงไป
เป็นมรรคทายกวัด
มึงไป มึงไปก็อะไร
ไม่รู้เหรอไอ้อ้วนแกไม่รู้เหรอแกจำแกจำน้องชายจะได้ป่ะอาจารย์โกะ
ได้ได้ได้
เขาไปเป็นเจ้าอาวาส
เป็นเจ้าวาดแล้วว่ะ
เอาละ
โหล
เอาแล้วแกไปไหว้ใครอ่ะ
ฮะ
แกแล้ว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 ไปไหว้ใครอ่ะ
ไปไหว้
ว่าเป็นเจ้าวาดอ่ะ
อืม
อาวาสอ่ะ
อาวาสเลยอารวาสอืมกระชกปากให้นี่นี่ลงนรกไปแล้วครึ่งหนึ่ง
อารวาส
บาปกรรมมะเนี่ยฮะ
เออโหบรรยากาศดีมากเลยนะเมื่อกี้ลมมาพวกนี้มาแรงทั้งฝนทั้งลมเลยลมก็ไม่ลงไม่มาฝนก็ไม่ตก
เออไม่มีเลย น้องหัวหน้าเรากำลังจะปริ้นโปร่ง
นี่ดูสถานที่ก่อนนะดูอ้อมก็เอาสีชมพูมาดูมาลูกโป่งลูกเปิง
ไหนอ้อมมา
อันอันนี้อันนี้โอเคนะ
ไอ้ผมก็ดูลูกเป่าลูกนะ
แล้วเสานู้นไม่มีเลยดูเสานี้
อันนี้ใครดีไซน์อันนี้ใครดีไซน์อันนี้ใครดีไซน์
<laughs> อันนี้อันนี้อ้อมอันนี้อ้อม
อันนี้อะไรอ๋อดีไซน์
อันนี้ไม่ใช่กู
แม่งมาถึงลูกโป่งแตกหมดแล้ว
อันนั้นไม่ใช่ฉันไม่ใช่เธอทำ
ไอ้นุชมาตั้งแต่กี่โมง
ฉันมาตั้งแต่ประมาณสองโมงไอ้อ้อมไปรับฉัน
บ่าย
เออออม
ประมาณบ่ายโมงครึ่งอะ
มึงไปเดินตลาดนัดดูด้วยกันเนี่ย
บ่ายโมง
เออตลาดได้
เออ
กูแม่ยังวุ่นอยู่กับเอามะม่วง
ไก่อ้อมมา อ้วนเขาก็ยังเอามะม่วงใส่ให้แม่เขาเลย
มะม่วงอะไรวะไปขายเหรอ
เออมาขาย
แม่เขาบอกว่าอ้วนจะกลับวันที่สิบสิบห้าสิบหกเลยนะฮะ
ห้าพวกอะไรแล้วแม่ไอ้พวกนั้นไอ้แอ
เออ
แอห้า
อืม
บอกแม่มันมันกลับไปแล้วมันบอกมันจะกลับสิบเจ็ดไม่ใช่หรือแม่
เอาเรียกคนสุดท้ายแล้วเพื่อนอ่ะ
นู่นไงมันอยู่นู่นก็ถามมันดิ
เพื่อนคนสุดท้ายแล้วเอาแนะนำ
เฮ้ย เอามันไม่มากันหมดแล้วเหรอ
แนะนำตัวแนะนำตัว
แนะนำตัวอะไรอ่ะ
อ้อมค่ะอุศนีค่ะอะไรอย่างงี้
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะเขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
เขาเปลี่ยน
เอาเอาเปลี่ยนชื่ออ้อมอะไรคะ
ธันวรินทร์ค่ะ
อ้อมธันวลินนะคะ
อะไรนะอะไรนะ
ธันวลิน
ธันวลินค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้อ้วนจะขำทำไม
ไอ้อ้วนขำ
อ้าวเดี๋ยว
มันต้องมีความหมายดิอยู่ๆแก
ไอ้บ้าเนี่ย
เดี๋ยว
จะขำได้ไงวะไอ้บ้านี่
ลงไปชื่ออะไรหมาก็ชื่ออะไร
เฮ้ย
ไหน
ลงไปดิเอามา
เอาหมาแกไป
ใครขึ้นมามันอุ้มขึ้นมาเหรอ
มันอุ้มมันโดดขึ้นมาเอง
อ่ะจริงปะ
หมาแกเก่งมากเลยอะ ไปเรียนเฮ้ยให้นุชเร็วเร็วเร็วนุชเอาลงไปชื่ออะไรนะ
เฮ้ย เหม็นเหม็นลงไปลงไปเหม็น
ได้มาหาแม่มา
ไปโดดโดดลงไปโดดลงไป
ชื่ออะไรนะ
มา
ชื่ออะไรนะ โปเต้ตายแล้วชื่อเหมือนลูกเพื่อนเลยกูทีนี้
เต้
มันเหม็น
โอ้
หมานะหมามันเน่า
อืมหมา หมามันเน่า
กูล้างมือก่อน
ไอ้นุชเช็ดนี่ด้วยนุชมึงเอามือไปไปด้วย หมาไอ้ว่ามันเน่า
เอ้ย อ๋อ หมามึงกี่วันแล้วเนี่ย เดี๋ยวกูทำเดี๋ยวกูทำชาปนกิจศพ
เอาหมาใส่เกลือดิ หมาเน่า
อ๋อเหรอ
ทำไมไม่เรียกหลานมากินข้าว
เออเกมไปไหนอะเกมมาที่ลูกมาเกม
ลูกมาเร็ว เกมมากินข้าวเร็ว
ไม่ใครนะเกมอะ
พูดถึงกูนะสามพันอ่ะเอาตังค์มาให้หน่อยสิ
อะไรนะ
ไอ้บ้าไม่ใช่หมาฉันหมาแก
อะไรอะไร
มึงจะมาตังค์แล้วกูบ้วนมาสามพันมึงซื้อน้ำยา
ทำอะไรนะ
ไอ้นุช
บ้วนปากให้มันบ้วน
ทะลึ่ง แล้วหมามันจะบ้วนเป็นเหรอไอ้บ้าดิ
อ๋อมึงจับหมาแปรงฟันมั้งล่ะ หมามันแปรงฟันได้นะ
ใช่ใช่
ข้าวขายข้าวกงถูกไหม
ถูก
อย่าว่าแต่หมาเลยมันยังไม่แบน มันไปดูหมา
เฮ้ยไม่มีทิชชู่เหรอทิชชู่อะ
ปะ ไม่มีใครมาแล้ว
อ๋อไม่มีทิชชู่เหรอ
กินเถอะเดี๋ยวมันตามมาทีหลังไอ้หน่องได้หน่อง
อะไร
กินไปเถอะช่างมัน
มาหน่องเลิกงานมา
ใครไม่มาปล่อยแม่งให้มันกินกลาง
ไอ้แมงไอ้แมงไอ้นุชบอกว่าเดี๋ยวกินหมดแล้วก็ไปรับ
ใคร
กินไปแล้วเข้าไปได้แม่ง
ใครไอ้ไอ้น้องเหรอ
เออ
เออหน่องเดี๋ยวเลิกงานแล้วมา
มันทำงานไหนวะ
แล้วขาดใครวะไอ้จ๋าไอ้จ๋าไอ้จ๋าเดี๋ยวมา
หัวจ่าจริง
เฮ้ยเราเรารวมเพื่อนไม่ครบแล้วเนี่ยเหมือน
หัวจ่าไอ้จ่านี่ใครวะ
ฉันลืมใครปะวะ
นะไอ้ออม
ใครวะ
แล้วแล้ว
เขาหมดแล้วไง
ไอ้มึกอะ
อ่ะอนุวัน
ไอ้หมึกมันก็บอกว่าเดี๋ยวมันมา
ปล่อยมันแม่งใครไม่มาทั้งมันกินหมดแล้วกลับบ้านแล้วกู
เจอโทรไปเจอแม่ยายมัน
ฉันบอกแล้วฉันบอกถ้ามันไม่มาเดี๋ยวฉันไปอุ้ม
โอ้มึงกินใช่ไหม ต้องลงนี่มึงผัดภาระให้กับหัวหน้ากูเลยเนี่ย
แต่นั่นแหละอย่าง
มึงดูฮะ
ตอนนี้กูหมดภาระกูแล้วกูไอ้อ้อมกว่านั่งกินได้
เดียว อืม ไม่รู้
ให้ให้เจ้าบ้านนะ
ตามสบาย
อะไร
ดูเลยเจ้าบ้านไม่เอาเลย
แล้วแล้วกงจะไปถืออะไรอ่ะถือ
กูก็มา
วาง
ทำไม
นั่งดิ
เถอะ
ไม่หรอก
นั่งเถอะ
เดี๋ยวมันสุกก็ค่อยไปกลับ
กงไม่ต้อง เอ
เออกูครับ
อช่างมัน
ดูเจ้าบ้านยังไม่เอาเลย
จะไม่ก็ช่างมันเถอะ
ไม่เป็นไรหรอก
แกเจ้าบ้านทำอันนี้ให้กินแล้วนะแกต้องเห็นใจเจ้าบ้านมั่งเหนื่อยนะวันเนี้ย
เออ
เหรอ
อืม
อืม
ปล่อยกันไม่ใช่บ้านกู
ไอเนี่ยแหละภาระมันเลยเนี่ยเนี่ย
เกี่ยวกับกูเนี่ยมึงชวนกัน
นี่ นี่ตัวภาระเจ้าบ้านเลยเนี่ยตัวภาระเลยเนี่ย
มาถึงก็อ้อมร้อนเปิดแอร์เปิดแอร์เปิดแอร์เลยอ้อมเปิด ไวไฟ ดิ เล่นเกมอยู่พัก
อ๋อบอกงวดหน้าไอ้นุช
เล่นเกมไอ้แคนเทนดี้อยู่พัก
นุชแกมาตอนนี้เลยดีกว่าแกมาตอนกินเลย
อ้อมไม่มีรถใครอยู่บ้านเลยมารับกูด้วยทำหน้าสงสาร
บ่ายโมงครึ่งอ้อมไปรับ
อ๋อบอกไม่มีรถอ่ะยืมรถกงเลยยืมรถกงมารับแต่ให้อ้อมมารับนะเดี๋ยวกงให้กงมารับเดี๋ยวดู
ไอ้กงบอกว่าเดี๋ยวเอารถอะไรนะเทศบาลไปรับ <laughs> กงบอกเดี๋ยวเอารถเทศบาลว่างไปรับ
บอกจะให้กงมารับไม่เอา
ก็เนี่ยไปส่งอ้วนไปแล้ว
ให้ให้กงไปรับเดี๋ยวดูไม่ดีให้ผู้ชายมารับบอกไอ้กง
ส่ง
หุย
เออเดี๋ยว
รีบบอกไปก็รีบ
ส่งพูด
หุยสร้างภาพ
แหมรู้สึกจะรักษาภาพหมด
พูดพูดถึงรับส่งเมื่อก่อนรับส่งไอ้นุชจนจนชาวบ้านเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าไปแล้วไปจีบไอ้นุชอ่ะ
เออหาไว้อ้อไอ้อ้วนมาจีบฉันอะ
บอกไป บอกว่าไอ้สองคนนี้เป็นแฟนกันอะ
อืม
อ้าวนี่ก็มีเพื่อนยังคิดอยู่นะว่าสองคนนี้เป็นแฟนกันนะ
เอาจริงจริง
ฉันแจกการ์ดแต่งงานข้างบ้านชื่ออะไรนะยายอะไรนะ
ใช่ เออ
ไอ้
คิดว่าอ้วนอกหักเลย
อะไรวะ
ยายที่ทำกับข้าวขายอะ
ที่ขายก๋วยเตี๋ยวอะที่ขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ยายดายายดา
อ่าอ่า
ยายดาบอกไอ้อ้วนอกหักแฟนไอ้อ้วนไปแต่งงานเว้ยไอ้อ้วนแม่งเคืองบอกดูที่ว่ากูเป็นแฟนกับมึง
<laughs>
ใครเผาวะ
กูเนี่ยติ้งตกเลยไอ้เหี้ยกูสวย
แบบ แบบขำมากอ่ะคนคนแถวชาวบ้านแถวนี้บอกไอ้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 อ้วนไปจีบเพราะว่าไอ้ไอ้นี่มันขับรถมาไม่ค่อยแข็ง
เออ ไอ้อ้วนมาจีบฉัน เออ เออ
เออ
สามทุ่มสองทุ่มสามทุ่มมันโทรมาหาที่บ้านบอกเฮ้ยไปรับหน่อย
อ้วนรับกูกลับบ้าน
อ่ะ
ขี่รถจากที่บ้านไปจะรับรับที่ตลาดตะม่วงอะ
หน่อยดิ
เออ
แล้วก็ขับกลับกันอยู่อย่างเงี้ย
เราคิดดู
จนชาวชาวบ้านเขาเห็นเงี้ย
อินุชมึงนี่แหละตัวหาเรื่องเลย
มันจะชวน มันน่ะจะชวนกูไปติดคุกไอ้ห่าเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไปใช้ตู้โทรศัพท์สาธารณะ
อ้าว
ที่กูเล่าให้มึงฟังไงไอ้บุ๋ม
เออ
ไปเกี่ยวสายไอ้ห่ามันคุยกับแฟนมันไอ้เฮียให้กูดูอยู่หน้าประตูตำรวจมามาคุยดูดุดไปเฮียให้มากู
เออ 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 เฮ้ยแกรู้ป่ะเนี่ย
อะไร
ลง YouTube นะเนี่ยมึงซวยแล้ว
ไปไปอ้วน
อะไร
โอ้ย
อุ้ย
เรื่องมันนานเนินแล้วช่างมันตามมาก็ได้
ช่างกระโดดคนเดียวที่ไหน
หมดแล้ว
เราก็โดน
อ้าว
อ่านี่ก็โดน
เหมือนกันดิ
หน้าวัดซีโร่อะ
อ้
เออ
แกว่า
าวอ้าว
ฉันโน่นเลย วัดท่าตะเคราะห์
แต่ขอ
ตัวเองเดินไป
โหมึงไกลไปไหมไอ้นุชทัตตะเคาะ
ไม่ดอนเข้า
นั่นไกลกว่าท่าตะเคราะห์อีกอะ
ไกลกว่า
อ๋อเอาเหรอ
เออ
ถึงแสนตอแก
เจอกัน
โอ้แกก็มานะเนาะ
บุ๋มแกไปเอาน้ำมาฉันขวดนึง
ฮะมึง
น้ำในในนู่น
แกแกใช้ฉันเหรอ
เออใช่ใช่แก
เอ้าแกใช้ฉันเหรอเนี่ย ไอ้นุชนี่ไม่มีใครกล้าใช้ฉันแล้วแกกล้าใช้ฉันเหรอน้ำอะไร
ใช้มึงดิกูเพื่อนมึงอะ
เอาน้ำอะไร
เอาเขียว
น้ำเขียวนะ ดูดูเพื่อนรักแม่งใช้ <laughs> ใช้แล้วแกกล้าใช้ฉันเหรอ
ฉันเป็นเพื่อนมึงใช้แกดิบุ๋ม
เออก็มีมันคนเดียวนะที่ใช้ฉันอะ
ที่ถ้ามัน
ไม่มีคนอื่นใจ
ไม่มีคนอื่นเขากล้าใช้ฉันนะ
มีคนอื่นเกรงใจกูน่าจะให้แหลกเลย
ใช้อ่ะคิดดูดิมันจะไปไหนวะวันนั้นมันจะไปรังสิต เราก็ไลน์อยู่ดีๆทีนี้ไลน์เราอ่ะมันมันช้า
ขำวะเดี๋ยวมาเผากันอีก
ละ ไอ้นุชไอ้นุชเขาว่าไงรู้เปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปนครพนมนะเดี๋ยวต้องไปลงที่รังสิตมธรรมศาสตร์รังสิตอ่ะ
กินมึงลูกเอา
อืม
แล้ว
ทานไหม
แล้วมันก็ไม่อยากไป
อืม
อืม
เออเราก็นึกว่ามันถ้ามันไม่ไปก็ได้ใช่ป่ะให้มันหยุดใช่ป่ะเราก็เลยบอกเฮ้ย
ไปเที่ยวกับฉันไปกับฉันก็ได้
ไปเที่ยวกับฉันสิแต่เราตกคำมาเที่ยวบอกให้ไปกับฉันสิ
อืม เออ
เออ
เออมันแม่งรีบตอบเลยไม่ปล่อยให้โอกาสทิ้งไปเออเหรอเหรอเหรอนี่นะนัดเจอฉันนี่เลยหน้าบิ๊กซีนครปฐมกูไม่ได้จะไปส่งมึงกู
เลอะเลอะเลอะ
กูจะบอกว่าให้มึงอยู่เที่ยวกับกูอะไรเงี้ยไอ้นุ่นแม่งเออเออเออเฮ้ยนัดเลยปุ๊บตึ้ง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 เดี๋ยวฉันเอาน้องไปด้วยนะเอาพี่ไปด้วยนะตึ้ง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 
ไม่ใช่ความผิดมันความผิดมึงอะมึงเนี่ยบอกไม่ครบ ถ้ามึงบอกไปถ้ามึงบอกไปเที่ยวนะมันไม่ไปหรอก
ไอ้บ้าเนี่ย มันตกมันตกไปคำหนึ่งไง
เออฉันตกไปคำนึงไงเข้าทางกูเลย
แม่ง เออเข้าทางเลยแล้ว
ที่ทำงานกำลังเครียดว่าผมไม่มีรถไปทำไงดีวะเนี่ยอะไรเงี้ย
มันก็ไม่รู้นะ
เออ
เฮ้ยแต่พอรอบที่สองเว้ยแม่งไลน์มา <laughs> มันกลับมาตอนไหนรู้ไหมเที่ยงคืนอ่ะ
อืม
กูเหมาแท็กซี่กลับมาเลย
กู
เอาแล้วทำไมอ่ะ
ไอ้บุ๋มแม่งวันกลัวจะให้ไปรับแน่เลยกู
ปิดเครื่องหนีเลย
รีบบอกกูอยู่ราชบุรี
ปิดเครื่องนี้เลย
ไม่ใช่ฉันไม่คิดว่ามันจะกลับวันนี้ก็มันบอกว่ามันกลับวันพุธเอ้ยวันวันศุกร์ไม่ใช่เหรอวันพฤหัสอะหรืออะไรเนี่ยแหละแล้วมันกลับก่อน
เออแม่ เออ พุธกลางคืนนะแกที่
อ๋อ
ไม่เพราะฉันฉันก็กะแล้วว่าถ้ามันกลับฉันก็จะไปรับแต่วันนั้นน่ะฉันกลับ
ดูดิ
อ่า
มาลาลี
อืม
อ๋อ
เออมันดันกลับวันนั้นพอดีไงเพราะฉันมางาน
ยุงเยอะว่ะ ต้องมียากันยุงจุดเนาะ
เนี่ย
แล้วรู้บอกเหมาแม่งกลับเลย
เออมาดิก้งกันยุง
ไหน
เหมารถกลับมาเลย
แท็กซี่พันห้าครับ
เหมากลับมาเลย
เออเหมา
อืม
มันก็พยายามเนอะมันไม่อยู่ต่อเลยวะ
ไม่หรอกมัน
จะบ้าอยู่ตรงไหนล่ะอยู่ตรงไหนล่ะอ้วน
สร้างความไม่ได้ว่ะสร้างความลำบากว่ะ
ฮะ
ฉันว่าฉันพูดตรงๆนะแม่งโคตรลำบากเลยบริษัทแกแม่ง
ทำไมอ่ะ ทำไมวะ
ทำความลำบากให้ลูกน้อง
จริงๆอ่ะ เขาข้ามไปฝั่งลาวกันใช่ป่ะ
เออ
อืม
พวกผอแต่พนักงานเขาไม่ได้ให้ข้ามไปเพราะมันไม่มีพาสปอร์ตใช่ป่ะ
อืม
อืม
ไม่ได้ทำไว้
อืม
หนีเข้าไปดิ
ไปอยู่ที่นครพนมกัน นครพนมมันไม่มีอะไรเที่ยวเลยนะ ก็เลยโปรแกรมกลับ
ทำไมไม่มี
พอกลับ
ริมน้ำก็มี
แกได้กินหมาป่ะไปนครพนมแกได้กินหมาป่ะ
ตาย หืมขนาดหมูยังไม่กินเลยแกหมู
ริมน้ำก็มี ริมน้ำไงมึงไม่ไปนั่งอยู่ริมน้ำก็ได้
ทำไมแกกลัวเป็นหมาเหรอ แกไม่กล้ากินหมูอ่ะแกกลัวเป็นหมาเหรอ
เออกูไม่เป็นฉันกลัวเป็นหมาฉันจะไม่กล้ากินหมู
โอ้ยนุชแกหน้าผอมมากเลยแกไปอยู่นครพนมเถอะ
ไม่เอาอ่ะ
กูกูกูกลัวมันจะไม่พอมาดิ
กูกลัวแดกหมาเขาหมดเลย
ไอแดกหมาไม่ได้หรอกกูกลัวเขาจะแดกมึงเลย
ไอ้อ้วน เห็นกูเป็นหมูไหม เห็นกูเป็นหมูพอทนเห็นกูเป็นหมากูเคืองนะ
มาก
ไอ้แต่นนครพนมสวยนครสวย
เฮ้ยเดี๋ยววันไหนนะเรานัดกันเดี๋ยวเรานัดกันพวกแกไปเจอฉันครึ่งทางเลยเดี๋ยวฉันพาไปเยี่ยมอ้วน
นี่นะ
พาไปเยี่ยมมาทำไมอ้วน
ไปเยี่ยมกูทำไมกูไม่ป่วยไอ้เหี้ยกูไม่ได้ป่วยไปเยี่ยมกูทำไม
กูกะแล้วมึงต้องพูดมุกนี้ อ้วนถ้าเกิดกูไปหามึงต้องเลี้ยงข้าวกูด้วยนะ
ไม่มีปัญหามาเลย
แล้วมึงไม่คิด
เลี้ยงมันเลี้ยงแต่แกล้างจาน
มึงฟังมันดีมันเลี้ยงข้าวกลับเราจ่ายหรือเปล่าวะ
เดี๋ยว
แม่งต้องเปลี่ยนมุกใหม่แล้วนุช
ข้าวจานละสิบบาทนะมึงกลับจานละร้อยนะ
มาเลยมาเลยมาเลยแต่ไปไปนี่บอกก่อนล่วงหน้าสักวันสองวันเดี๋ยวเตรียม
เออโอเคกงพร้อมเปล่า
มาเลยมาเลย
ว่าเคลียร์ให้กงให้พร้อมก่อนค่อยไป
ไม่เอากงไปด้วยแล้วเดี๋ยวพอขากลับจากฉะเชิงเทราอ่ะจะพากงไปไหว้ขอขอ
มา
ขอคู่สักคู่หนึ่งเออ
แฟน เออดีไหมกงดีไหมไปเวิลด์เทรดกันเดี๋ยวบุ๋มพาไป
ก็ต้อง ทิ้งระยะสักหน่อย
ดีไหม เราก็ขอให้หลุดพ้นดีไหมเดี๋ยวเราไปขอขอให้รักสว่างไสว
บอกแล้วมั้ง เอาไหนอ่ะ
ไอ้นุชไอ้ชั่ว
อิ่มลูก อิ่มแล้ว
พอก่อนละพอก่อนละเริ่มจะเลอะเทอะแล้วเนี่ย
อิ่มแล้วก็นั่งลูก